สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะสู่เพจป้ายแดงโปรดี by กิฟนะคะ วันนี้กิฟอยู่ที่โชว์รูมนวมินทร์นะคะรถด้านหลังคันนี้นะคะ เป็นตัวรุ่นรถ Wildtrak นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,02,000 บาทนะคะ สีขาวคันนี้นะคะ เดี๋ยวกิฟพาชมนะคะว่ารถรุ่นนี้นะคะ วันนี้นะคะคันนี้กิฟแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ สิ่งแรกที่เราเห็นกันนะคะที่โดดเด่นนะคะ ก็คือตัวกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าสัญลักษณ์นะคะ ตัวสัญลักษณ์ FORD นะคะ มีตัวไฟจิ๋วอยู่ด้วยกัน 3 จุดนะคะ โอเค กันชนหน้าค่ะ กันชนหน้าตัวนี้นะคะ รุ่นยอดฮิตเหมือนเดิมค่ะ ของตัว Hamer นะคะ ตัวนี้แต่งกันเยอะสุดแล้วก็บ่อยสุดเลยนะคะสำหรับตัวรุ่นรถกระจังหน้าตัวนี้นะคะ สกูปหน้าค่ะ สกูปหน้าตัวนี้นะคะ ชื่อว่าสกูปหน้าทรงฟิตนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวสัญลักษณ์ม้านะคะ สีดำแล้วก็ตัวของสัญลักษณ์ม้าสีแดงนะคะประทานโทษค่ะ แล้วก็ตัว สีพื้นหลังนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวสีผิวของรถนะคะ นี่ มาต่อในเรื่องของตัวไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะ เป็นไฟหน้าของตัว Mustang นะคะ มีไฟนะคะ เป็นไฟ 3 step นะคะ แล้วก็ตัวลูกแก้วนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวสีฟ้านะคะ แล้วก็มีตัว daylight นะคะ นี่ลูกแก้วจริงๆนะมีอีกสีหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือสีแดงนะคะ ลูกค้าชอบสีไหนก็เลือกได้เลยนะคะ มาถึงตัวซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อนี้นะคะ จะเป็นตัวรูป เฟืองนะคะ ตัวนี้ซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ มาถึงในเรื่องของตัวล้อกันบ้างค่ะ เห็นสูงๆแบบนี้นี่คือยกอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยยกขึ้นสูงเลยนะคะ ถ้ายกขึ้นขนาดนี้นะคะ ก็คือจะต้องเปลี่ยนในเรื่องของตัวโช้คด้วยนะคะ ตัวโช้คลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นของตัว Profender นะคะ ยี่ห้อนะคะ ยอดฮิตของพวกเรานะคะ ตัว Profender นะคะ แม็กตัวนี้นะคะ ลูกค้าใส่แม็ก20 นะคะ ตัวนี้ โอเค แม็ก 20 รหัสตัวยางนะคะ 35 คูณ 1 2.50 R 20 LT นะคะ ตัวนี้ โอเค นี้นะคะ ตัวนี้ใส่เป็นท่อนะคะ เรียกว่า snorkel นะคะ ตัวนี้ โอเค เกือบจะไม่ได้นะคะ เรียกตัว snorkel นะคะ ตัวนี้โอเค กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้อยู่แล้วนะคะ แต่งเพิ่มก็คือตัวกันสาดข้างนะคะ ราวหลังคา แล้วก็เบ้ารองมือนะคะ ตัวนี้ มาถึงตัวบันไดข้างกันบ้างค่ะ บันไดข้างตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวยอดนิยมอีกเช่นเดิมค่ะ ตัวบันไดข้างยี่ห้อ Hamer นะคะ สติกเกอร์สั่งตัดเป็นพิเศษค่ะ ลายตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็คือลายเหมือนสาดโคลนนะคะ แล้วก็ Ford Ranger นะคะ ตัวนี้นะคะ สติกเกอร์ลูกค้ามีลายสติกเกอร์อะไรที่อยากจะให้สั่งตัดเพิ่มนะคะ เช่น ลายม้านะคะ ลายกระทิง ลายแรด ลายกอริลล่าอะไรก็คือเราสามารถนะคะที่จะตัดให้ตามที่ลูกค้า request ได้เลยนะคะ มาถึงในเรื่องของตัว roll bar ค่ะ roll bar ตัวนี้นะคะเป็นของตัว Outlander ค่ะ ตัวฮิตเหมือนกันแขนยาวถึงด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้ ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับตัวไฟท้ายปีกผีเสื้อสวยงามมากค่ะ นี่นะคะ โดดเด่นสะดุดตาค่ะ ฝาท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะมีครอบฝาท้ายด้วยกันรอยนะคะ สัญลักษณ์ตัว FORD ลูกค้าเลือกสีสัญลักษณ์นะคะ เป็นสีแดงนะคะ ตัดแล้วก็เว้นเบ้านะคะ เว้นเบ้าของตัวแบร์แล้วก็ ด้านล่างเนี่ยมีในเรื่องของตัวกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะกันชนหลังค่ะ ยี่ห้อเดิมเหมือนกันค่ะ ตัวฮิตของเรานะคะ ก็คือตัว Hamer นะคะ นี่กันชนหลังนะคะ ยอดฮิตแล้วก็ตัวนิยมมากที่สุดค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจตัวโปรโมชั่นนะคะ อยากดาวเท่านี้ของแต่งประมาณนี้ต้องใช้เงินรวมเลยเท่าไหร่สงกรานต์นี้อยากได้รถก่อนกลับสงกรานต์นะคะ สนใจจะจองทำไฟแนนซ์ยากง่ายแค่ไหนนะคะ ต้องเพิ่มดาวต้องทำอะไร สอบถามกิฟเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเพจกิฟนะคะ หรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามเลยนะคะกิฟอยู่ที่โชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะคะโอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะรถทุกรุ่นนะคะโทร inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ